กาแฟสำหรับคนอื่นป้าไม่รู้นะ แต่กาแฟจริงๆสำหรับป้าคือเป็นคนกินกาแฟมาตั้งแต่เริ่มต้น โดยสายอาชีพโดยหลายๆอย่าง เรากินกาแฟมานานมากแล้ว แล้วเราก็วิวัฒนาการตามกาแฟไป เช่น กาแฟเมื่อก่อนเป็นกาแฟดำๆ ใส่นมใส่น้ำตาลเยอะๆ เพื่อจะ บดบังรสดำอันนั้น ก็เริ่มมาเป็นกาแฟรุ่นใหม่ เป็นกาแฟอะไรที่ มีกลิ่นชัดขึ้น มีความเปรี้ยวมากขึ้นสำหรับป้ากาแฟเป็นสิ่งที่เหมือนกับ ในชีวิตประจำวัน ซึ่งไม่ควรขาด เพราะกาแฟในยามเช้า อันที่หนึ่งเลยคุณจะรู้สึกสดชื่น ถ้าคุณได้กาแฟแก้วแรก กาแฟของป้าพิมพ์ต้องไม่มีน้ำตาล จะต้องกินแล้วสดชื่น กาแฟของเราเป็นกาแฟที่กินเอารสไม่ได้กินเอาฤทธิ์แต่เรากินเอารสเอาความละเมียดละไมเอาความสุนทรีเอากลิ่นหอม ฉะนั้นเช้ามาถ้าคุณกินกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล ยิ่งคนอายุขนาดป้าที่เรียกว่าวัยปลาย มันคือการดีท็อกซ์ร่างกาย มันคือการที่ทำให้ คุณจะมี ความสุขกับชีวิตในวันตอนเช้าเริ่มต้นของวัน แค่คุณได้จิบกาแฟหอมๆสักแก้วจะรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือความสุขละ ที่ร้านนี้จะขายแต่กาแฟดำอย่างเดียว แต่เป็นกาแฟดำที่ up level การชงไปเรื่อยๆ จาก drip ซึ่งเป็นกาแฟที่เบาสุดก็คือมีความนุ่ม มีความหอม มีความละมุน มีความสะอาด ก็จะเริ่มไปไซฟอน เพราะไซฟอนสิ่งที่ได้มาคือกลิ่นจะชัดมาก แล้วก็มี body ขณะที่ drip แทบจะไม่มี body เลย หรือมีบ้างเล็กน้อย ไซฟอนก็จะหนักขึ้นไปอีกนิด ต่อไปก็คือ moka pot Moka pot ก็จะเป็นกาแฟที่ เหมือน drip เหมือนไซฟอน แต่กลิ่นน้อยกว่า สิ่งที่ moka pot ให้ก็คือความเติมเต็มของ body กาแฟจะชัดมาก step ต่อไปก็คือเป็น ตุรกี มันคือรูปแบบของการชงกาแฟแบบตุรกี คือชงบดกาแฟให้ละเอียดจนเป็นแป้งใส่น้ำแล้วต้ม และสุดท้ายก็คือเอสเปรสโซ่ช็อต ซึ่ง ต่อไป machine จะไม่มีละ จะดึงเอา เครื่องร็อกลงมากด เพราะว่าการที่เรากดเครื่องร็อก มันจะให้ความนุ่มนวลของเอสเปรสโซ่มากกว่า กาแฟไม่ได้โดนบีบคั้นด้วยแรงดันด้วยแรงอัด ฉะนั้นมันก็จะมีความนุ่มนวลมากกว่า ทั้งนี้และทั้งนั้นทุกเมนูที่เราทำมันคือตัวตนของเราจริงๆ มันเป็นสไตล์ของเรา เราอยากจะบอกคนว่ากาแฟเราทุกชนิดที่มีอยู่ในร้านทุกตัวที่มีอยู่ในร้านผ่านการคั่วด้วยมือเราเองพอผ่านการคั่วด้วยมือเราเองแล้วปุ๊บเนี่ยเราอยากให้คนรู้ว่าคุณมีกาแฟหนึ่งตัวคุณสั่งกาแฟหนึ่งตัว ตัวเดียวที่คุณสั่งเราสามารถทำให้คุณได้ตั้งแต่ drip siphon moka pot ตุรกีและ espresso shot ไม่จำเป็นเลยว่ากาแฟคั่วอ่อนจะไม่สามารถไปทำ moka pot ได้กาแฟคั่วอ่อนไม่สามารถไปทำตุรกีให้อร่อยได้ เรากล้าท้าว่าทุกตัวมันมีความเหมาะสมของมันอยู่เพราะว่ากาแฟแต่ละตัวที่เราได้มาทุกคนจะช่วยกันชิมเราไม่ได้ทำที่เขาเรียกว่า cupping คือการเอากาแฟใส่น้ำแล้วชิมเพื่อจะสั่งซื้อกาแฟแต่บ้านเรา drip กินค่ะ เราคั่วมาเล็กน้อยเพื่อ drip ในแต่ละเสิร์ฟแล้วชิมแล้วค่อยมาสรุปกันมาคุยกันว่ากาแฟตัวเนี้ย ถ้าเป็นร้านเราเราอยากให้ร้านเราเป็นแบบไหน เราอยากให้มีความเปรี้ยวนำอยากให้มีความหวานนำหรืออยากให้มีกลิ่นชัดเราจะคั่วตามโปรไฟล์ที่เราชอบเพื่อเป็นตัวแสดงตัวตนของเราเองว่านี่คือกาแฟของ Mother Roaster กาแฟที่ร้านมีถ้านับกันจริงๆแล้วเนี่ยร่วมเกือบ 70มั้งคะ คือเราสั่งกาแฟเราไม่ได้สั่งตามใจลูกค้านะเราเป็นคนค่อนข้างเห็นแก่ตัวฉะนั้นเราจะทำอะไรทุกอย่างเท่าที่เราคิดว่าเราเอาอยู่อะเราควบคุมได้อะเราคั่วกาแฟอย่างที่เราอยากคั่ว เราทำขายกาแฟอย่างที่เราคิดว่า เราชอบ อย่างที่บอกเป็นคนเชื่อในกฎของแรงดึงดูดคนจำพวกเดียวกันมันจะดึงดูดจากคนจำพวกเดียวกันเข้าหากันคนที่กินกาแฟเหมือนเราเขาก็จะเดินเข้ามาหาเราฉะนั้นบ้านเรากินกันเยอะกาแฟในร้านมีประมาณเกือบ6-70 ตัว มันก็จะมีตัวเด่นๆมี top 10 top 5 อยู่อะค่ะมันอยู่ที่ว่ากาแฟเรามีมาทั่วโลกไม่เฉพาะในกาแฟไทยอย่างเดียวประเทศไหนที่ปลูกกาแฟได้เรามีเกือบหมดค่ะโคลัมเบียหรือ เอธิโอเปียซึ่งมีกาแฟเยอะแหล่งปลูกเยอะมากเราก็มีเกือบครบอะค่ะแล้วเราไม่ได้เลือกกาแฟตามตลาดนะคะเราเลือกกาแฟตามใจเราฉะนั้นบางตัวที่อื่นก็ไม่มีเพราะเราชอบกินก็แค่นั้นแหละค่ะ ทุกสิ่งทุก อย่าง มันสำเร็จได้ ถ้า ปัจจัยมันพร้อม ถ้าคุณเปิดร้านกาแฟคุณต้องเชี่ยวเรื่องกาแฟ ไม่แต่คนรุ่นใหม่ไม่แต่คนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นเก่าหรือคนรุ่นวัยป้า สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องเรียนรู้ก่อนว่าสิ่งที่คุณทำคุณจะทำอะไรทำเพื่อใครกลุ่มเป้าหมายอยู่ไหนเปิดให้ใครมันคือสิ่งเบสิกเริ่มต้นเลยค่ะแต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้วแล้วคุณจะเริ่มเปิด คุณก็ต้องขวนขวายหาความรู้ป้าไม่ได้รู้มาแต่อ้อนแต่ออกป้าก็อ่านเหมือนกันทดลองเหมือนกันกินเหมือนกันกาแฟไม่ใช่ศิลปะอย่างเดียวแต่กาแฟมันคือวิทยาศาสตร์คุณต้องทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณจะต้องชงให้ได้อย่างเนี้ยทุกวันจนมั่นใจว่า คงที่เมื่อก่อนมีปัญหากับเอสเปรสโซ่มากร้านทั่วไปเขาจะใช้เครื่องเอสเปรสโซ่ชงระหว่างที่ชงเนี่ยมันจะมี barista ซึ่งมันหมุนเข้าเวียนออกกันอยู่เรื่อยๆ barista สิ่งที่เขาขาดก็คือ กาแฟเอสเปรสโซ่มันจะต้องมี perfect shot มันจะเป็น base ของกาแฟอื่นๆเช่นลาเต้มอคค่าหรือตัวอื่นๆก็ดีมันเริ่มต้นมาจากเอสเปรสโซ่เมื่อก่อนมันจะมีปัญหาตรงที่ barista 3 คนใส่กาแฟเท่ากันใส่ก้านชงเดียวกันแต่ไม่สามารถให้รสออกมาเป็น perfect shot ได้เท่ากันมันก็เลยมีการปรับทุกวันนี้มีพ่อค้าหัวใสทำที่แต้มกาแฟออกมาเพราะมันต่างกันตรงที่เวลาคุณแต้มกาแฟน้ำหนักของคนไม่เท่ากันคนไทยเรียกรสมือ แต่ฝรั่งมันไม่สนใจรสมือแล้วมันเอาที่แต้มมาเลยเขาบดกาแฟเสร็จเอาเข้าไปปุ๊บใส่ที่แต้มปึ้งไปใส่เครื่องกดออกมาน้ำเท่ากันหมดนี่ก็คือการแก้ปัญหาแต่สิ่งหนึ่งที่มันยังอยู่เลยก็คือกาแฟดริป มันคือทุกอย่าง มันคือศิลปะอย่างที่ว่ามันคือ ใจของคุณแน่นแค่ไหนมือคุณเสถียรแค่ไหนหรืออารมณ์คุณเป็นยังไง มันบอกได้หมดทุกสิ่งอย่างวันนี้อารมณ์ไม่ดีเช้ามามูดี้มากเลยดริปกาแฟยังไงก็ไม่อร่อย แต่วันนี้อารมณ์ดีมากตื่นเช้ามาเว้ยสว่างสวัยดริปกาแฟกินร้องเพลงไปอะไรไป กาแฟวันนั้นแก้วนั้นอร่อยมาก ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวทั้งนั้นละค่ะคุณจะเปิดร้านกาแฟคุณก็ต้องเรียนรู้เรื่องกาแฟ ให้มากพอที่จะตอบใครเขาได้คุณไม่ต้องเป็นพหูสูตรรู้ทุกเรื่องแต่แค่เอาเรื่องที่คุณสนใจเท่านั้นเองกาแฟมีกี่ชนิดสายพันธุ์อะไรบ้างวิธีการปลูกยังไงกาแฟจากที่ไหนถึงจะอร่อยระดับความสูงคุณอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าคุณดริปกาแฟเป็นคุณต้องรู้ด้วยว่าคุณใช้น้ำอะไรกับกาแฟตัวไหนกาแฟควรบดแค่ไหนถึงจะให้รสที่ดีถ้ามันเปรี้ยวอยากให้กาแฟเปรี้ยวควรบดขนาดไหนใช้อุณหภูมิน้ำที่เท่าไหร่ที่สำคัญที่สุดค่า TDS คือค่าของแข็งในน้ำอ่ะควรจะอยู่ตรงไหนเรื่องอย่างนี้ต่างหากแต่ถ้าคิดว่ามันยากเกินไปทำดริปแล้วมันยากคุณก็ใช้อุปกรณ์ตัวช่วยถ้าไม่ใช้เครื่องก็ใช้พวกนี้สั้นๆง่ายๆตัวช่วย เอากระบอกมา ต้ม แค่คุณคุมไฟให้เป็น กาแฟใส่ อันนี้3 cup 3 cup มัน cup ของอิตาลีใช้กาแฟเท่าไหร่ 15 กรัม ใส่น้ำแค่ไหน ใต้วาล์วใต้วาล์วเท่าไหร่ ควรรู้ด้วย 150 1 ต่อ 10 ใส่กาแฟ 15 ใส่น้ำ 150 ไปปุ๊บ ใส่แผ่นฟิลเตอร์อันหนึ่งเพื่อไม่ให้ผงกาแฟขึ้นไปข้างบน อย่าบดละเอียดมากนัก ถ้าคุณอยากกิน drip แต่ถ้าคุณกินเอสเปรสโซ่คุณค่อยบดละเอียดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกาแฟเอสเปรสโซ่ควรจะมีกาแฟที่คั่วเข้มไม่ควรเป็นคั่วอ่อน แต่ถ้าคุณมีกาแฟคั่วอ่อนอย่างที่ร้านป้า ก็ใช้คั่วอ่อนก็ได้ แล้วก็บดให้มันหยาบหน่อยอย่าให้มันละเอียดมากนะ ต้มไม่ควรเกิน 2 นาที เพื่อให้ได้น้ำอย่างเงี้ยค่ะ มันมีตั้งหลายวิธีการ ฉะนั้นไม่จำเป็นต้อง drip ก็ได้